อันนี้เป็นเนื้
อ้าวเกตแล้วเหรอ
อ กรอบหวานเนาะเดี๋ยวเรามาแกะเนื้อกรอบหวานกัน อันนี้ลูกมันใหญ่นะคะ ลูกมันใหญ่แพ็คขายหน้าร้านนะคะ แบ่งขายนะคะ ภูเดียวก็ขายนะทุกคน อันนี้นุ่มในแล้วเดี๋ยวพ่อค้า
มีอะไรบ้างมีอะไรบ้าง ส้มมีส้ม
มาบอกคุณตามาแตะภาพนิ่งให้คุณยายหน่อยเร็วๆคุณตา
ดูเอา โอ้ย
คุณตาเลี้ยงหลาน
เลี้ยงยายด้วย
ว้าวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งแตะ <laughs> มันเต็มภูก่อน อุ้ยดูกันชัดๆไปเลยจ้ะ อุ้ยสวยมากลูกค้าจะต้องมาเหมาแน่ๆเลยจ้ะ ค่ะตูลูกค้ามาเหมาเด้อพี่น้องหนึ่งสองสาม เดี๋ยวมีอีกมีอีกอย่าเพิ่งนั่งอย่าเพิ่งนั่ง ป๊าดพี่น้อง อุ้ยนุ่มในแล้วทุกคนนุ่มในแล้วนะเนี่ยกรอบนอกนุ่มในได้เลยภูนี้หนึ่งสองสาม หมายคือไม่เห็นหน้าตัวเองทุเรียนบัง
เห็น
เหรอ
ไม่เห็นเลย
อีกหนึ่งรูปหนึ่งสองสาม
ก็ทุเรียนมันภูใหญ่มันก็บังหน้าสิ
พี่น้องสวัสดีบ่พี่น้องพาเบิ่งหน่อยว่าอู้อย่าพาเนาะเสียของ ต้องพาดอกให้ลูกค้าไปรูดฮะ
ต้องไหม
ผ่าแล้วมันจะเป็นรอยมีดแล้วมันจะทำ ป้าดคืองามแต่บ่ค่ะ
อันนี้ไปประจวบนะเนี่ย
อ๋อเหรอ
ไปประจวบนะเนี่ย
ป้าด
เดี๋ยวรถตู้มารับ
ป้าดทำไมลูกค้ามาเหมาก่อนนะเด้อตอนนี้เราเหมาไปแล้ว5 ลูก ประมาณ ลูกค้ามาจากต่างประเทศเหรอตา
ต่างประเทศครับ
บอกว่าเดี๋ยวมาดูที่ร้านเดี๋ยวถ้ามีอีกเดี๋ยวจะเหมาอีก
โอนก่อนแล้วก็กลัวหมดก่อนแล้วก็
เนาะ
เดี๋ยวมาที่ร้านอีกมาถ่ายรูปเจ๊อ้อมด้วย
โอ้ยเจ้มก็หัวฟูเด้ <laughs> จะเฝ้านั่งจะเฝ้านั่งเอานั่งรถจะนั่งรถจะโอ้ยเรานั่งก่อน
โอ้ยข่อยจะป้อนข่าวร้านข่อยก็ได้
ถึงเลี้ยงหลานถึงรับออเดอร์ลูกค้า
เจ้าผมเองข่อยบ่เข้าใจดอก
แล้วแต่เธอ แล้วแต่เธอ ทุกคน แม่ค้าเห็นแล้วแม่ค้าอยากผ่าให้ดูจังเลย
ตัวอะไรเนี่ย
เดี๋ยวถอดถุงมือก่อนมันไม่ถนัดมันลื่น ว้าทุกคนดูโอ้ยพ่อค้า โอ้ยพ่อค้า พ่อค้าจะคือพ่อวันรู้ทำข่อยเนี้ยจะพ่อวันของข่อยเนี้ยเพียงพ่อค้าโอ้
โอ้ยข่อยก็
ย ทุกคนภาพจริงนะ
ไปถามของลูกค้าทำไม
หนึ่งสอง นี่ไงกรอบนอกนุ่มในแล้วเนี่ยนุ่มในแล้ว เม็ดอยู่ไหนเม็ด
เขาเน้นภาพเก่งเขาไม่เน้นปลูกแล้ว
ตาภาพนี้หนึ่งสองสาม ว่างอยู่นะจ๊ะรีบมาเลยรีบมาเลยให้ไวเลย อันนี้แม่ค้าซินกันลมกันฝุ่นไว้นะคะเดี๋ยวมาถึงลูกค้าเรียกเอาภูเดียวสองภูอย่างนี้ได้หรือยกไปทั้งถาดก็ได้นะคะ
ตัวอะไรล่ะ ก็ตาย ตายกินเลย ไม่กินรอยานนะบอกแค่นี้
ตาลูกค้ามาตา
ค้าบางคูหรือเปล่าอันนี้หมดแล้วนะ
จ้าจ้า
มีไหมคะ
มีเป็นแพ็คเนื้อล้วนค่ะโอ้ สวัสดีค่ะว่ามันเหลือแต่เป็นเนื้อล้วนค่ะเหลือแต่เป็นแพ็ค
เหรอ
แต่มีกรอบนอกนุ่มในแล้วก็มี สุกพร้อมทานแล้วก็มีเนื้อเจ๊ เนื้อเจ๊สองแพ็คแล้วก็สุกพร้อมทานสองแพ็ค สำหรับพี่น้องลูกค้าจะมาเหมาก่อยดีว้ายสมพรปาก FC มาจากชลบุรีอู้ยดู
วันนี้ไม่ได้ตั้งใจมาเลย้
โอ ยวันนี้นี่ไง ลูกนี้เป็นเนื้อลูกนี้เป็นเนื้อที่เจ๊ทานเลย
ไปเลี้ยงเด็กนักเรียนมาก็เลยจะ
โอ้ย ป้าสวัสดีค่ะ
ร้านผลไม้อยู่นี่
เขายังไม่มากันคุณน่ะอุ้ย <laughs> นู่นน่ะสวยมากเลยให้ FC ทางบ้านดูหน่อย
พอปูอย่างนี้ฉันก็ดูน้ำลายไหลทุกวัน
โอ้ ยแม่ยั่วก็ไม่มาป๋าเห็นไหมอยู่ถึงชลบุรีก็ต้องมา
<laughs> จังเลยวะ
แม่สวัสดีค่ะ
จ้าวันนี้
อันนี้เป็นเนื้อของเจ๊ แล้วก็
ชอบกรอบนุ่มในอ่ะ
นี่แล้วก็มีสุกพร้อมทาน
ในร้าน ไก่ฉีกเนี่ยกรอบนอกนุ่มใน
อันนี้ไก่ฉีกไก่ฉีกมีสองแพ็ค แล้วก็อันนี้เป็นสุกพร้อมทาน
ขายโลไหลนี้
ขีดละ98 บาท
หรือไอ้กินกูนี่ เดี๋ยวซื้อให้แล้วที่เป็นลูกไม่สุกไม่มี
เป็นลูกหมดเลยสุกดิบก็หมดเลยวันนี้สวัสดีค่ะนึกว่ามากันสองคน <laughs> ย้อยลงมาทีละคน
ดู
ดูโอ้ยสวยมากอันนี้ไม่มีเม็ดเลยนะเนี่ยอันเนี้ยไม่มีเม็ดเลยเดี๋ยวหนูจะผ่าให้ดูเลยหนูกล้าพูดเต็มปากเลยว่าไม่มีเม็ดหนูจะผ่าให้ดูสดๆเลย
ช่างเงินเท่าไหร่อ่ะ
หนูไม่ทะเลาะกับใครนะหนูคุยคนเดียว <laughs> แม่แม่ แม่ เนื้อในฝัน
สั่งวันนี้ก่อนกินสิ
สั่งนี้
โอ้แม่แม่แม่ต้องมาตรงนี้ตรงนี้มันจะแจ้งราคาให้เลยแม่
จะกินเล่นจะกินเล่น
ตรงนี้235
แม่กินเลยจ่ายตังค์เลย
แม่กินก่อนแม่กินก่อนอย่า
เดี๋ยวจ่ายให้
มานี่
เพิ่งจ่ายเราจ่ายทีเดียว
นี่เอามากินตรงนี้
มันร้อนมันอยู่ตรงนี้ไม่ร้อน
แม่ คนนั้นก็อยากให้ช่วยแม่ค้ารีวิวมานั่งข้างในก่อนมา
ไม่มันร้อนไง
โอ้ย มานั่งข้างในก่อนเจ๊มานั่งข้างในก่อน
เจ๊ฉันอยู่ตากล้องคนไม่ได้อะ ฉันดูเจ๊ทุกวันเลย
เลี้ยงหลานอยู่
ก็บอกว่าภาพจริงภาพจริงเห็นไหมในใจไม่อยากจะผ่าหรอกแต่มันไม่ได้มันต้องยั่วลูกค้า
นั่งก่อนครับนั่งก่อน
มันต้องยั่วมันต้องยั่วไม่ยั่วเราไม่มา
เนี่ยกินเนื้อ